สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับวันนี้ผมจะมาพูดที่ผมไปดูงานที่จีนมาเกี่ยวกับเรื่อง Taxi Drone ที่จีนใช้แล้วครับจากจูไห่ไปเซินเจิ้นหรือระยะอะไรที่ไม่ไกลเมือง ประมาณไม่เกิน40กิโลเมตรเนี่ยสามารถที่จะใช้โดรนแท็กซี่ได้แต่จะต้องมีสถานที่ ที่สามารถขึ้นโดรนกับ landing โดรนนะครับเป็น point to point นะครับเพราะฉะนั้นนั่งได้2คนครับโดยมีคนขับเป็นที่ได้ license ของโดรน ที่จีนเขาใช้แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับนักธุรกิจที่ต้องการอะไรครับความ ยืดหยุ่นในส่วนของการเดินทางผมยกตัวอย่างอย่างเช่นกระบี่ไปภูเก็ตเนี่ยถ้าเราเดินทางด้วยรถยนต์ประมาณ3ชั่วโมงกว่า แต่บินโดรนเนี่ยไม่เกิน20นาทีจากภูเก็ตไปกระบี่เพราะฉะนั้นสะดวกมากทำให้เกิดความคล่องตัวเพราะฉะนั้นความเร็วที่เขาได้สูงสุดได้ถึง90ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับระยะที่เดินทาง ไม่ควรเกินนะครับเขาบอกไม่ควรเกิน30ถึง40กิโลเมตรสูงสุดนี่คือสิ่งที่จีนพัฒนาเพราะฉะนั้นบ้านเราจะยุ่งยากนิดนึงเพราะเรามีกฎของกระทรวงในเรื่องของอากาศยานหรืออะไรก็แล้วแต่แต่จีนเนี่ยเขาทำให้เกิดความคล่องตัวแล้วก็บริษัทจีนเนี่ยลงทุนหลายประเทศแล้วนะครับที่เอา คือเราไม่ต้องใช้งบประมาณของหลวงก็ได้นะครับหรือไม่ต้องใช้ของเอกชนแต่บริษัทจีน มาลงทุนให้เราทั้งหมดนะครับเป็นบริษัทที่ทำโดรนเรื่องแท็กซี่ตัวนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้น่าสนใจมาก นะครับยังไงฝากไว้เลยครับถ้าสนใจที่อยากไปดูงานเรื่อง Taxi Drone นะครับก็สนใจที่บริษัทเอลเว่ประเทศไทยจำกัดคุณพงศพัฒน์หรือคุณพิชาเป็ดแดงตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรายการเราขอบคุณครับ